สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปาจะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้เลย FaceLabs Facial Cleanser Pure Gel สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาเจลล้างหน้าที่ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง หรือว่าการแพ้นะคะ และผ่านการทดสอบแล้วนะคะ ว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ มีด้วยกันสี่สูตรเลยนะคะ สูตรเบอร์ศูนย์นะคะ จะเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย สูตรเบอร์หนึ่งนะคะ จะเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิวแห้งและแพ้ง่ายนะคะ สูตรเบอร์สองนะคะ จะเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิวธรรมดาและแพ้ง่ายนะคะ ส่วนสูตรเบอร์สามนะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวมันและแพ้ง่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวที่ปาได้มานะคะ ก็คือเป็นตัวเบอร์สามนั่นเองนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับผิวมันที่แพ้ง่ายนั่นเองนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวพามาดูคุณสมบัติพิเศษของเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ คือเจ้าตัวนี้ปราศจากสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองถึงห้าชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี น้ำหอม พาราเบน สบู่ หรือว่า เอส แอล เอส นะคะ เอส แอล เอส ก็คือสารก่อฟองที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนั่นเองนะคะ ความพิเศษอย่างต่อมานะคะ ก็คือเนื้อเจลของเขานะคะ เป็นเนื้อเจลแท้ที่มีความคงตัวสูง เนื้อเจลไม่ไหลไม่หกเวลาใช้นั่นเอง ถ้าหากเป็นเนื้อเจลเทียมนะคะ มันจะมีส่วนผสมของเกลือแกงที่เราใช้ปรุงอาหารนั่นเอง ซึ่งอาจเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการแพ้หรือการระคายเคืองได้นั่นเอง และความพิเศษอย่างต่อมานะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเจลล้างหน้าที่ไม่ทำลายน้ำหล่อเลี้ยงผิวตามธรรมชาติ ให้ความชุ่มชื้นเป็นสองเท่า และสามารถเติมความชุ่มชื้นด้วยส่วนผสมของโซเดียม พี ซี เอ พร้อมเก็บล็อกความชุ่มชื้นได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ ความพิเศษอย่างต่อมานะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้มีสารสกัดจากมะพร้าวที่จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้า โดยไม่ทิ้งสารตกค้าง และไม่ทำร้ายผิวด้วยนะคะ และความพิเศษอย่างสุดท้ายของเขานะคะ ก็คือผ่านการทดสอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังแล้วนะคะ ว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ไปดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันเลยดีกว่านะคะ ว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เนื้อของเขาเนี่ยเป็นเนื้อเจลนะคะ มีสีใส ส่วนในเรื่องของกลิ่นตัวนี้ไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่น้ำหอม ใครที่แพ้น้ำหอมเนี่ยใช้ได้สบายมากค่ะ สำหรับวิธีใช้นะคะ ก็คือบีบเนื้อเจลลงบนฝ่ามือนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นวดวนๆที่ผิวหน้าได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าเนื้อเจลของเขาเนี่ยไม่มีฟองแบบโฟมล้างหน้าทั่วไปนะคะ ที่เห็นว่าไม่มีฟองก็ใช่ว่าเขาจะทำความสะอาดไม่ได้นะทุกคน ก็คือเนื้อเจลตรงนี้สามารถทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกแล้วก็หมดจดจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่าหลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็จะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าผิวเนี่ยมันมีความสะอาดมีความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวเนี้ยไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งเอียดหลังจากล้างหน้าเสร็จนั่นเองนะคะ และขณะที่ล้างหน้าอยู่เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเย็นๆสดชื่นที่ผิวด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับสภาพผิวก่อนล้างหน้าของปานะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าผิวเนี่ยมีความมันอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนสภาพผิวหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ พอล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าผิวหน้าเนี่ยมันมีความสดชื่นดูอิ่มน้ำอิ่มนวลขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะก็คือผิวหน้าไม่มีความแห้งตึงแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะเหมาะกับสภาพผิวแบบไหน ก็บอกได้เลยนะคะว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะผิวแห้งผิวมันหรือว่าผิวผสม หรือว่าผิวที่แพ้ง่ายมากๆ ก็สามารถใช้ได้นะคะ แม้แต่ผิวที่กำลังแบบสิวเห่อหรือว่าแบบกำลังมีอาการแบบแพ้หรือว่าสิวกำลังจะขึ้นอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าน้องตัวนี้เขาอ่อนโยนมากๆจริงๆนะคะ ทุกคนแล้วที่สำคัญล้างได้สะอาดหมดจดหน้าไม่เอียดด้วยนะคะ นี่ สำหรับความรู้สึกหลังใช้นะคะ หลังจากที่ปาได้ลองใช้ไปแล้วเนี่ยจะสัมผัสได้เลยนะคะ ว่าผิวหน้าเนี่ยมันรู้สึกว่าสะอาดขึ้นนะคะ แล้วผิวเนี่ยมันก็ดูนุ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้นอีกด้วยนะคะ ใช้ไปแล้วนะคะ จะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าผิวเนี่ยมันสดชื่นขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใช้เจ้าตัวนี้แล้วสิวไม่มีการเห่อขึ้นแต่อย่างใดนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย